สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้สาวดำพารวยนะคะ จะมาทำสูตรนะคะ ก็คือจะจับเลข พ่อปู่แม่ย่าอยู่ในสวนธรรมนะคะ ว่าจะเข้าไหมนะคะ ก็เราก็ทำหาเนาะค่ะ สาวดำก็จะทำให้ เอฟ ซี ของสาวดำได้ดูทุกคนนะคะ สาวดำก็จะจับนี่เลยนะคะ จะจับให้แฟนคลับได้เห็นกันเลยนะคะเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะและงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ ค่ะเราก็ทำหานะท่านผู้ชมเนาะไม่มีใครสามารถรู้ได้ค่ะว่าเลขจะออกอะไรนะคะ นี่นะคะเลขอันนี้ทีนี้เราก็ตั้งเลขพ่อปู่ขึ้นมานะคะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษที่เราทำสูตรแล้วเอามาเขียนลงนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษที่จะตั้งตัวเลขนะคะ ก็คือเลขพ่อปู่ก็จะมีแปดนะคะหกศูนย์หนึ่งห้านะ ท่านให้มาแบบนี้นะอ่ะสาวดำจะทำเป็นสูตรนะคะทีนี้ก็จะมีเลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ท่านให้มาห้าเก้านะคะ เราก็เอาเก้ามาใส่นะคะ และเลขบนท่านให้เก้าหนึ่งเจ็ดเราก็เอาเจ็ดมาใส่นะคะ โอเค เอาเท่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ ค่ะ สาวดำก็จะทำให้ท่านดูนะคะอ่าเราก็จะเอาเข้ามาได้แค่เจ็ดตัวนะคะ แต่ถ้าจะเอาเลขแม่นางไม้ท่านให้ มันก็จะกลายเป็นแปดตัวมันมันมันเยอะไปนะคะ อ่า เพื่อความเพื่อความนั่นหรือว่าเราจะเอาเฉพาะเลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ มันก็จะเอาเอาเฉพาะของพ่อปู่เรานี่แหละมาทำเนาะเออโอเคนะคะ สาวดำจะทำให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูเลยนะคะ ค่ะคือเลขทั้งหมดนะคะของพ่อปู่ศรีสุโธเราก็จะมีแปดหกศูนย์แล้วก็หนึ่งห้านะคะ ทีนี้เลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก็คือเก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ห้าเก้าอ่าแล้วเอาของพ่อปู่เราเนี่ยแหละเอาของพ่อปู่เรามาทำสูตรนะคะดูว่าจะเข้าดูว่าจะเข้าเก้าตัวไหมนะคะนี่นะคะสาวดำก็จะทำให้ เอฟ ซี ของสาวดำได้เห็นเลยนะคะอ่าก็จะเอามาตั้งนะคะนี่ก็คือแปดหกนะคะสาวดำก็จะตั้งแบบนี้อันนี้เป็นสาวดำจะทำแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วก็เผื่อท่านผู้ชมจะไอ้นั่นแล้วก็มันจะมีเลขหนึ่งเจ็ดตัวค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็ตั้งแล้วก็ตั้งเจ็ดแถวนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นสูตรส่วนตัวสาวดำนะคะเพราะว่าสาวดำทำแบบนี้นะคะท่านลองดูนะคะแต่ถ้าเข้าสามตัวนี่มันก็คุ้มแน่นอนค่ะท่านผู้ชมเอาแปดหกนะคะแปดศูนย์นะคะเราก็ตั้งมาตามนี้นะคะท่านทำตามได้นะคะค่ะเนี่ยเข้าไม่เข้าก็จะได้รู้กันนะคะค่ะนี่เอาเฉพาะเลขพ่อปู่แม่ย่าที่สวนธรรมนี่แหละค่ะนะคะมีเอามาร่วมกันแล้วมันได้เจ็ดเจ็ดตัวนะคะก็จะเป็นค่ะมันได้เจ็ดตัวนะคะท่านผู้ชมดูนะคะสาวดำก็จะทำให้ เอฟ ซี ของสาวดำได้เห็นนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อนะคะดูก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเข้านี่ก็คุ้มนะคะคุ้มค่ะคุ้มแน่นอนท่านผู้ชมนี่นะคะสาวดำก็จะทำแบบนี้นะคะอ่าเสียเวลานิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเข้าคุ้มนะคะคุ้มแน่นอนค่ะเข้านี่คุ้มแน่นอนนะคะเนี่ยนะคะก็ตั้งแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเข้าก็คุ้มล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมจะพึ่งติว่าหลายตัวนะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรสามตัวค่ะสูตรสามตัวนะคะอ่างวดที่แล้วเรามาทำดูก็เข้านะคะเข้าทั้งสามสูตรเลยค่ะถ้าหลายตัวแต่มันเข้ามันก็คุ้มท่านผู้ชมนะคะขอให้มันเข้าเถอะนะคะจะเราเสียสละเวลาดูนิดนึงนะคะอ่าอ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมดูตามนี้นะคะ อดใจรอแป๊บเดียวท่านผู้ชม ไม่นานนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ดูไว้นะคะ เผื่อคิดอยากจะทำค่ะ เราก็เอาเลขที่เราชอบเนี่ยแหละค่ะ ท่านผู้ชม ทีนี้ขาวดำก็จะเอาเลขในสวนธรรม คือเลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้กับเลขพ่อปู่ศรีสุโธของเรานะคะ เราเอาเลขของพ่อปู่แม่ย่าเราเฉพาะในสวนธรรม นะคะ มันก็ไม่ได้ว่าหลายตัวจนเกินไปนะคะ เพราะว่าบางงวด เลขท่านให้มันมันไปตรงกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้หลายตัวแต่งวดนี้ท่านให้มาเป็นแบบนี้นะคะ สาวดำก็จะ มีวิธีที่จะทำสูตร ค่ะ อย่างนี้นะคะ เอา <laughs> ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะที่สาวดำทำสูตรนะคะ หนึ่งเก้านะคะ อ่าหนึ่งเจ็ด แป๊บเดียวนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ คนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อดูเฉยๆนะคะ หรืออาจจะไม่ดูเลยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าหวยเข้าตัวในในสูตรนี้นะคะนี่ห้าเก้าห้าเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ ถ้าหวยเข้าในสูตรนี้เราเราก็จะได้ยึดสูตรนี้นะคะ คือคือมันมันไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพราะว่าเราเอาเลข ที่ พ่อปู่แม่ย่าให้เรามา เราก็มาทำเป็นเลขสามตัว ดูว่าจะเข้าไหมนะคะ ถ้าเข้าก็แสดงว่าเออพ่อปู่แม่ย่าให้เรามาถูก ให้เราหมุนนะคะ ให้เราหมุนนี้เราก็มาทำเป็นเลขสามตัว นะคะ ความหวังเราก็คือแค่นี้แล้วจ้ะท่านผู้ชม ค่ะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ สาวดำเขียนเสร็จแล้วตรงนี้นะ อ่าท่านดูนะ อ่า ให้ท่านได้เห็นว่าสาวดำทำจริงนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เถิบมาอันนี้เพื่อเราจะ เอาตัวไหน นะคะ นี่เดี๋ยวสาวดำหาปากกา สีแดงก่อนนะคะ จะได้เห็นชัดเจนค่ะ นี่นะคะ เราก็พอเราทำเลขมันมีเจ็ดตัวนะคะ นี่เลขมีเจ็ดหางนะคะ นี่นี่เลขมีเจ็ดตัว เราก็เอามาตั้งเป็นเจ็ดแถวนะคะ อ่าตั้งเป็นเจ็ดแถวนะคะ อ้าวมาทีนี้สาวดำก็วัน ใช้ปากกาสีนี้ดีกว่านะอ่ะ ค่ะ แล้วก็มาไอ ตั้งนะคะแล้วก็มาตั้ง เราเราตั้งนี่จะมีแปดหกศูนย์หนึ่งห้าเก้าเจ็ดแล้วก็เอาเลขแปดมาใส่นี่นะคะเลขแปด เลขหก เลขศูนย์ เลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าเลขเจ็ดไปข้างหน้าแบบนี้นะคะนี่ได้แล้วนะคะ ทีเดี๋ยวสาวดำจะหา อันนั้นมาลองก่อนเดี๋ยวสีมันจะไปออก กิน สีมันจะไปออก เดี๋ยวมันเลอะนะคะ ใส่นะนั่งเอา นั่งเอาไปไว้ข้างในนอกกันนะ ก็คิดค้นหาแนวทางนะคะเพื่อที่จะถูกสามตัวเนาะ ค่ะแล้วก็ อยากถูกสามตัวกับท่านผู้ชม ขอให้เข้าสามตัวนะคะเราก็จะได้ เราก็จะได้ มันก็คุ้มกับท่านผู้ชมขอให้เข้านะคะ ขอให้เข้าเลขสามตัวมันก็จะคุ้มทันทีค่ะท่านผู้ชม นะคะสาวดำก็จะหาสมุดมาซ้อนก่อนนะคะเพื่อที่ไม่ให้มันเลอะ อ่ะนี่นะคะท่านผู้ชม ตามนี้นะคะเดี๋ยวสาวดำก็จะเขียนให้ตัวใหญ่ๆให้ชัดเจนนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เขียนอย่างนี้เนาะ อ้าวเราก็มาเริ่มเลยนะคะ ตัวที่ตัว เบิ้ลกับหามสาวดำจะตัดออกเลยนะคะ เบิ้ลกับหามเดี๋ยวจะเอามันเขียนอย่างนี้ดีกว่านะ เบิ้ลกับหามสาวดำก็จะตัดออกเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าเบิ้ลกับหามสาวดำไม่เอานะไม่ไม่ชอบ <laughs> เบิ้ลกับหามนะคะ ทำให้แฟนคลับได้เห็นเนาะจะได้รู้ว่า คิดสูตรจริงทำจริงนะคะ อ่าที่นี่เบิ้ลนะคะอย่างเราตั้งอย่างนี้นะคะอ่าเราก็มาเอาออกทีนี้เราก็จะมาเอา อ่าตรงนี้ไปนะคะ แปด หกศูนย์นะคะ แล้วก็แปด หกหนึ่ง แปด หกห้า แปด หกเก้า แปด หกเจ็ดนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดออกนะคะขีดตัวที่ เราไอ้คัดมาแล้วเนี่ยนะคะก็คืออย่างอย่างเช่นตัวนี้นะคะมันก็จะเป็นแปดหกศูนย์ถ้าเป็นแปดเป็นแปดแปดเจ็ดเราไม่เอานะคะมันคือไม่เอาเบิ้ลไม่เอาหารนะคะอ่าแปดหกศูนย์แล้วก็มานี่หน้าหกนะคะ หกแปดศูนย์นะคะเบิ้ลเอาออก หก เอ่อแปดหกหนึ่ง หกแปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกแปดนะคะแล้วก็แปดหกห้า หกแปดห้า ห้าแปดหกอย่างนี้นะคะ แล้วก็แปดหกเก้าหกแปดเก้า แปดเก้าหกนะคะแล้วก็ แล้วก็มาแปดหกเจ็ด หกเจ็ดแปด เจ็ดแปดหกนะคะเราได้มาห้าตัวแล้วนะคะ ทีนี้ก็ มา หนึ่งนะคะ อ่าหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่ง หนึ่งแปดเก้า หนึ่ง แปดห้า นี่หนึ่งแปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง แปดศูนย์นะคะ หนึ่ง แปดเจ็ด หนึ่ง หกศูนย์นะคะแล้วก็มาขีดอันนี้ออกเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะก็จะเป็นเนี่ยหนึ่งหกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งแล้วก็หกศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็มาหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่ง แปดเจ็ด หนึ่งตัวนี้นะคะแล้วก็มาแปดหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดห้าห้าแปดหนึ่ง แปดหนึ่งห้า ห้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้านะคะ แล้วก็มาหนึ่งแปดเก้า เก้าแปด หนึ่ง แปดเก้าหนึ่งสิบได้สิบตัวแล้วนะคะอ่า ทีนี้เราได้ เอ่อ นี่จะเป็น เอ่อ หนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็น ห้านะคะก็เอาห้ามาตั้งนะคะ ห้า ห้าแปดศูนย์ ห้าห้าแปดศูนย์ ศูนย์แปดห้าแปดห้าศูนย์นะคะ แล้วก็ห้า ห้า ห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้า ห้าแปด เจ็ด ห้า หกศูนย์ ห้าหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง หนึ่งหกห้า หกห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ ศูนย์หกห้า หก ศูนย์ห้า ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดห้า แปดเจ็ดห้านะคะ แล้วก็ห้าแปดเก้าห้าแปดเก้าเก้าแปดห้า แปดเก้าห้า ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์แล้วนะห้าแปดศูนย์ ศูนย์แปดห้าแล้วนะคะ ได้มาสิบห้าตัวแล้วนะคะทีนี้ก็มา เป็น เลขหกนะคะ หก เลขหกเราตัดไปนะคะ หก หกศูนย์เจ็ด หกหนึ่งเก้า หกหนึ่งเจ็ด หก ห้าเก้า หก ห้าเจ็ดนะคะ อ้าวหกห้าเจ็ด เจ็ดห้าหกห้าหกเจ็ด มีไหมหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอยู่ไหนล่ะ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดเจ็ดหกห้าหกเจ็ดห้านะคะ เขาเป็นหกห้าเก้านี่ก็เรามาหาตัวหกห้าเก้า หกห้าเก้า เก้าหกห้า ห้าหกเก้า หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งหก หนึ่งหกเจ็ด หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้า เก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกนะคะ แล้วก็ไปหกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หกอยู่ไหนล่ะ นี่เจ็ดศูนย์หก ศูนย์หกเจ็ด นะคะศูนย์หกเจ็ดได้มาแล้วนะคะ เท่านี้นะคะ ทีนี้ก็มาดูเลข นี่แปดหนึ่งหกห้านะแปดหนึ่งหกห้า ทีนี้ก็จะเป็นเลขเก้านะคะ นี่จะจะเป็น ห้า หนึ่งกับห้านะมานะคะหนึ่ง จะเป็นหน้าเก้านะคะเอาเก้า เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหกเจ็ด เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งห้านะคะเก้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้า เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ห้า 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 ห้าศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้านะคะ เก้าหกเจ็ด เก้าหกเจ็ด เจ็ดหกเก้า หกเจ็ดเก้านะคะ แล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ ใกล้จะหมดแล้วท่านผู้ชมนะคะ เก้าแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ ก็จะเป็น เลข เจ็ดนะคะ อ่าทีนี้ก็เป็นเลขเจ็ด เจ็ด แปดศูนย์ เจ็ดแปดเก้า ก็ เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ด หนึ่งห้าท่านผู้ชมนะ เจ็ดหนึ่งห้า ห้าหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้านะคะแล้วก็ มาเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้า ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดห้า แล้วก็มาเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะเจ็ดศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเจ็ดแปดเก้า เจ็ด เจ็ด นี่เจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเจ็ด แปดเก้าเจ็ดนะคะ แปด เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ ศูนย์แปด เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด ทั้งหมดเราได้มาเท่าไหร่แล้วในก็นี้เป็นได้มาสามสิบเหลืออีกห้าตัวนะคะ อ่ะ เหลืออีกห้าตัวนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะท่านผู้ชมนะคะถ้าเลขสามตัวของพ่อปู่แม่ย่าเรา นะคะมีครบก็ออกสามตัวนี้ก็ถือว่าถูกไม่รู้ว่าจะถูกตรงหรือถูกโต๊ดนะคะ ถ้ามีเลขตาม นี้นะคะก็จะมีอันนี้ อันนี้อะไรมี ศูนย์เก้าหกนะคะ ศูนย์เก้าหก ศูนย์หกเก้า หกเก้าศูนย์นะคะ แล้วก็จะมี ศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดเก้าแล้วก็แปดศูนย์เก้านะคะ แล้วก็จะมี เก้าอะไร เก้า นี่เป็น หนึ่งเก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ นี่ก็มี อันนี้เก้าเจ็ด ทีนี้ก็จะ อันนี้หมดแล้วนะคะหกหน้าหก หน้าหกหมดแล้วทีนี้หน้าศูนย์ ก็จะเป็น เอ่อ ศูนย์ แปด หก ศูนย์แปดหก หก เอ้า เอ้าผิดแล้วผิดแล้ว ตัวหนึ่งนะคะเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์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  ศูนย์หนึ่งห้านะคะ อ่ะ ศูนย์หนึ่งห้า ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ นี่จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะเอาไป อันนี้ซ้ำกันตัวนึงที่นี่นะนะ ห้า ห้าห้า ห้าเก้าห้า เก้าห้าเออห้าเก้าเจ็ด อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะนั่นตัวหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ใจเย็นเอาเจ็ด เจ็ดห้าเก้าห้า เก้าเจ็ดอ๋อค่ะ จะเป็น เจ็ด ห้าเก้านะคะ เจ็ด ห้าเก้า เก้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้านี่นะคะ ตัวนี้ซ้ำกันนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะว่าซ้ำกับตัวนี้เราก็ ขีดออกนะคะ ตัวนี้ไม่เอา นะคะซ้ำกันนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีเลขทั้งหมดสามสิบห้าตัวนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ สามสิบห้าตัวนะคะ ก็ อยากจะรู้ว่าเข้าหรือไม่เข้าก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะแคปหน้าจอไว้นี่คือ อ่าสูตรของสาวดำที่ทำนะคะนี่นะคะ อ่านี่ค่ะมีเลขอ่าเขียนเขียนตัวเลขก่อนเนาะว่ามีเลขอะไรบ้างเนาะ ในสาวดำจะเขียนว่า เด่นเนาะ เด่นนะคะเดี๋ยวเขียนตรงนี้ก่อน ก็จะมี แปดมีหก มีศูนย์ มีหนึ่งนะคะ มีห้ามีเก้ามีเจ็ดอ่ะ เอาเป็นว่าเลขสามตัวถ้าออกมาถ้ามันมีอยู่ในเลขเจ็ดตัวเนี่ย ถูกแน่นอนนะคะไม่ว่าจะถูกตรงหรือถูกโต๊ดนะคะ <laughs> อ้าวถูกตรงหรือถูกโต๊ดนะคะ เนี่ยนะคะ อ่ะเนี่ย อ่ะดูนะคะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งบ่นนะคะเราไม่ชอบเราก็ดูเฉยๆค่ะจะได้รู้แต่ว่าถ้ามันเข้ามันคุ้ม นะคะคุ้มเกินคุ้มเลยทีเดียวนะคะเนี่ยเอาให้ดูเนี่ยอ่ะเอาแคปไว้เลยนะ อ่าแคปไว้ แคปไว้ค่ะเนี่ยนะคะนี่คือ อ่าที่สาวดำจับมาเป็น อ่าเลขเด่นเลขเด่นก็คือเลขเฉพาะเลขในสวนธรรมนะคะเฉพาะเลข พ่อปู่แม่ย่านะคะ ทั้งหมดมีสามสิบห้าตัว ค่ะถ้าตัดเอาเฉพาะเลขพ่อปู่ศรีสุโธ ก็มีแค่ห้าตัวนะคะ อ่า คลิปนี้ก็โอเคแคปได้ยังคะแคปนะอ่าแคปมาเลยจ้าแคปมาเลยนะคะเอาแคปเลยกล้องนี้เอามากล้องนี้ทีนี้มาทีนี้มาเอากล้องนี้แคปก่อนอ่ะแคปก่อนนะกล้องนี้แคปยังคะแคปไว้นะคะอย่าบ่นอย่า ด่าอย่าว่ากันนะคะไม่ชอบเราก็ดูเฉยๆแต่แคปไว้ให้เป็นหลักฐานว่ามันจะเข้าไหม แต่ถ้ามันเข้ามันคุ้มเลยค่ะเลขเนี่ยนะคะโอเคจ้า อ่ามากล้องนี้เนี่ยนะคะแคปไว้เลยนะคะ